สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้อครับ อยู่กับผมนะครับ โต้งฟางซิ่งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับ โต้งฟางซิ่งก็มื้อนี้ครับเนาะผมสิมาเว้าครับเนาะเว้าประสบการณ์ครับเนาะ ก็ในเรื่องการทำฟางครับเด้อในการทำฟางครับ ก็คือว่าครับปีนี้ก็คือว่าเป็นปีที่น่าเป็นห่วงครับเป็นเป็นปีที่น่าน่าเป็นห่วงคือว่าหยังฝนหลากหลาครับฝนหลากหลาหลายๆพื้นที่ก็น้ำท่วมครับเนาะก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงบางบางพื้นที่ครับครับบางพื้นที่อาจจะมี มีที่อัดครับบางพื้นที่ก็ต้องรอครับรอหลังจากน้ำลดก็เพื่อที่จะ เปิดน้ำครับเปิดน้ำแต่ว่าเชื่อว่าก็ต้องเปิดน้ำครับบ่มีบ่มีทางนั้น พื้นที่ใดที่เอาน้ำครับก็ต้องเปิดน้ำทิ้งครับแล้วก็เพื่อที่จะได้เกี่ยวข้าวเพื่อข้าวก็ อีกอย่างหนึ่งข้าวก็บ่มีบ่มีราคาครับเนาะข้าวก็บ่มีราคาทางนี้ก็บ่บ่ว่าเรื่องฟางครับเนาะเรื่องฟางปีนี้ก็เพราะน้ำท่วมครับหลายพื้นที่น้ำท่วมเฮ็ดให้ราคาครับราคาราคาฟางสูงครับสูงปีนี้สูงครับน่าน่าเป็นห่วงแล้วก็บ่แนะนำครับเด้อบ่แนะนำโอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ไกที่ห้าเนาะ ห้าพฤศจิห้าพฤศจิกาครับปีหกสี่ครับก็สำหรับลูกค้าที่จะ สั่งครับสั่งฟางตอนนี้ราคาสูงครับถ้าจะส่งบุรีรัมย์สุรินทร์ครับถ้าเขตอีสานก็ส่งอยู่หกสิบ หกสิบห้าครับ ช่วงนี้ก็บ่แนะนำให้สั่งนะครับเด้อบ่บ่บ่แนะนำให้กักตุนเพราะว่ารออีกสักพักครับรออีกสักพักราคาให้ลงแหน่ครับให้ลงก่อนเพราะว่ามันสิแบก เฮ็ดให้เราครับแบกแบกภาระครับก็ นี่ก็คือว่าการในการ สำหรับลูกค้าครับเนาะอ่าท่านท่านนี้ก็มาทาง ผู้ผู้ประกอบการครับเนาะผู้ประกอบการท่านนี้ปีนี้ครับปีนี้เครื่องอัดฟางครับ เครื่องอัดฟางครับจะจะผุดครับผุดขึ้นปานดอกเห็ดเลยครับปานดอกเห็ดก็น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าการแข่งขันครับแข่งขันการตลาดก็ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็นี่ก็อยู่ที่ว่าเป็นข้อเลือกของของของลูกค้าครับเนาะลูกค้าที่จะฟาร์มที่จะสั่งอัดครับ แล้วก็เป็นตัวเลือกของ ลูกค้าครับถ้าเราเฮ็ดดีครับเด้อถ้าเราเฮ็ดดีก็ ปากต่อปากครับปากต่อปากนะครับถ้าถ้าเราทำไม่ดีก็ ทำให้เรา เอ่อ ขายได้ทีเดียวครับเราทำได้ทีเดียวทีเดียว กับผมสิเว้าในเชิงของ ภาษากลางแหน่ครับภาษาพื้นบ้านเนาะผมเป็นคนสระแก้วครับเด้อผมเป็นคนสระแก้วก็เว้าทางอีสานครับเว้าแข็งๆโป๊กๆครับนะครับผมก็อาจสิเว้าบ่ชัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยครับ แล้วก็ตอนนี้เนาะมาฝากไปทาง เครื่องอัดครับเครื่องอัดทุกรุ่นครับทุกรุ่นนะครับจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับแต่ก็ดีครับดีทุกรุ่นครับดีทุกรุ่นแต่ถ้าใหม่เลยก็ดีแต่ตอนนี้อยู่ที่กำลัง กำลังทรัพย์ครับเนาะกำลังทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัดไม่ว่าจะเป็น ก็รถลากจูงครับก็ ชุดหนึ่งก็ราคาล้านกว่าสองล้านครับเนาะมันก็แพงก็แพง เราก็ต้องเบิ่งครับเบิ่งที่ว่าเราเอาไปใช้ในพื้นที่ครับ <coughs> พื้นที่ไหนที่เหมาะสมที่จะใช้ก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ขนาดก้อนครับเนาะขนาดก้อน อ่าเทคนิคครับเนาะเทคนิคที่ผมฝากไปในหลายๆคลิปครับที่ผ่านมาก็มีการเพิ่มน้ำหนักก็คือว่าการบูทนะครับจะมีบูทบูทสามนิ้วกับบูทสี่นิ้วนะครับเราถอดเกลียว เกลียวหมุนออกมาครับแล้วก็เอานี้เพิ่มบูทไปครับนี่คือว่าเทคนิคในการ ในการทำน้ำหนักก้อนครับคือว่าเก่งเล็กสู้เก่งใหญ่ครับเก่งเล็กสู้เก่งใหญ่ทีนี้มันอาจจะไม่มีผลทันทีนะครับในเรื่องของการนี่ผมเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบในเรื่องของ เอช บี ครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พัดหรืออาจจะเป็นสตาร์ครับสตาร์หนึ่งพันหรืออาจจะเป็นในรุ่นที่ก้อนเล็กครับก้อนเล็ก เราทำน้ำหนักได้เราทำน้ำหนักได้แต่อาจจะมีไม่มีผลทีเดียวเพราะว่า กว่าลูกค้าจะเอาไปใช้กว่าจะนั่นมันก็ต้องใช้เวลาครับเนาะแต่ถ้า พื้นที่ในติดต่อกันแปลงแปลงติดต่อกันอ่าอาจจะมีการยกดูอ่าสมมุติว่านะครับอ่า เอช บี อัดอยู่ฝั่งซ้าย ก็ ยกตัวอย่างครับเนาะเป็นเมสซี่เมสซี่อัดอยู่ฝั่งขวาแต่ถ้าเก่งเล็กครับเก่งเล็กจะสู้เก่งใหญ่ก็คือว่าเพิ่มบูทครับเพิ่มบูทอัดน้ำหนักเข้าไปครับสามนิ้วสามนิ้วก็จะเป็นการเพิ่มเกลียวได้เยอะครับเยอะนั่นคือว่าท่านี้ลูกค้าก็จะเปรียบเทียบนะครับว่าเอเอ๊ก่อนหน่อยก็ดีเนาะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้คือว่านี่คือว่าหนึ่งครับหนึ่งนี่ว่าเทคนิคในการเพิ่มน้ำหนักครับกะเก่งเล็กสู้เก่งใหญ่ครับก็ได้ครับได้ แต่ก็ เท่าที่ผมครับประสบการณ์ที่ผ่านมาครับเราทำน้ำหนัก เพื่อที่จะขายให้ได้เท่าก้อนใหญ่ครับเท่าก้อนใหญ่ก็คือว่าการทำน้ำหนักก้อนครับ แล้วก็ฝากไปทางครับไปทาง มือมือใหม่ครับเนาะมือใหม่ในเรื่องการทำฟางก็คลิปที่ผม เมื่อที่อยู่ข้างล่างครับเนาะผมก็พูดในเรื่องของขนาดก้อน ขนาดก้อนอาจจะ ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันดูเพราะว่าฟางแต่ละแถวแต่ละนาแต่ละวิ่งหน้าครับเนาะจะบ่เท่ากันครับมีเฟื่องหนาเฟื่องบางครับขนาดก้อนครับแต่ก็ขอให้ตั้งไว้ครับตั้งไว้ที่เมตร สำหรับผมเนาะส่วนตัวผมเนาะตั้งไว้ที่เมตรห้าเซนครับเมตรห้าเซนแล้วก็ ถ้าเฟื่องหนามันก็จะเป็นเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการแล่นครับเด้อการวิ่งของรถครับรถแทรกเตอร์เราครับว่าจะวิ่งเร็ววิ่งช้าก็คือมีผลครับมีผลเยอะแล้วก็ การทำงานครับผมก็จะเดี๋ยวให้ให้หน้างานมันเต็มที่ครับเนาะให้หน้างานเต็มที่ผมก็จะมีการอัปเดตครับอัปเดตแต่ว่าอย่าเบื่อครับเด้ออ่า ฝากไว้นะครับว่าก็อย่าเบื่อครับก็อย่าเบื่อกันเด้อผมว่าผมสิแนะนำครับในการ สำหรับเมสซี่ครับเนาะอ่าเมสซี่ผมก็ดีสำหรับมือใหม่ครับก็ผมสิเปรียบเทียบไร่ละยี่สิบห้าก้อนอัดเกียร์ใดไร่สามสิบก้อนอัดเกียร์ใดสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบก้อนอัดเกียร์ใดก็ มีการแนะนำนะครับมีการแนะนำเพราะว่าถ้าเฮา ถ้าเฮาก็แล่นเร็วครับ เฟืองหนาแล่นเร็วพังนะครับ พัง เพราะว่าทุกเครื่องนะครับ ทุกเครื่องการทำงานของเครื่องจักรนะครับ มีขีดจำกัดนะครับ พังนะครับ พัง พังครับ เพราะว่าแขนเคียระบบแขนเคียระบบลำเลียงครับ อ่า เสียครับเสียหาย แล้วก็เฮ็ดให้ดีครับเฮ็ดให้ดีครับเด้อเพื่อมือใหม่สำหรับมือใหม่การที่จะวางแผนการทำงานครับก็คือว่าอันดับแรกก็แผนการตลาดครับ สมมุติว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันเกี่ยวเนาะก็ติดต่อครับ ผู้ที่มีพี่มีน้องก็ในเพื่อนฝูงที่เลี้ยงงัวครับเนาะก็เออก็ก็บอกกล่าวครับก็มีการบอกเออเฮาซื้อเครื่องอัดเฟืองมาเด้อก็เป็นบล็อกนอกแหน่หรืออาจจะเป็นบล็อกบล็อกน้อยเออก็อัดเท่านั้นเท่านี้ก็คือว่าติดต่อไว้ครับ เจ้าละสามร้อย ห้าร้อย สองร้อยครับ หรือครับหรือครับหรือว่าหรือว่าอีกอีกหนึ่งเนาะสำหรับผู้ที่จะมีการกักตุนเนาะสมมุติว่าไปอัดแปลงนี้เนาะไปอัดแปลงนี้ปั๊บโอ้ยเฟืองงามครับเฟืองงามซื้อครับซื้อไว้ ซื้อไว้นะครับซื้อไว้เพื่อที่จะอัดเก็บกักตุนไว้ขายในยามที่ขาดแคลนครับนี่ก็คือว่าในการทำฟางครับเนาะก็ก็ขอให้อัดให้สวยๆครับเด้อขอให้อัดให้สวยแล้วก็ถ้าเฮาอัดบ่สวยมันปากต่อปากครับมันเป็นปากต่อปากคือว่าถ้าเกิดลูกค้าเอาไปเอาไปใช้แล้วโอ้ยฟางฟางบักโต้งบ่ดีบ่งามครับผมเคยนะครับเคยทีนี้ผมเคยจากคำพูดของลูกค้าปากต่อปากเราก็ต้องเอามาเออจริงไหมจริงครับจริงเราก็มาปรับปรุงแก้ไขครับปรับปรุงแก้ไขในการปรับแต่งปรับแต่งก้อนฟางครับปรับแต่งลักษณะเฮ็ดจั่งใดให้มันงามครับให้มันคือว่ายกขึ้นบ่แตกทิ้งลงจากรถมาสูงๆตึ้มตั้มตึ้มตั้มบ่มีแตกนี่คือว่าเราปรับปรุงครับแต่ก่อนอาจจะมีแตกแต่ทีนี้มีย้วยมีหยังเนาะเราก็ต้องปรับปรุงในเรื่องการก้อนครับให้มันก้อนดีก้อนงามครับทิ้งลงมาบึ้มบั้มบึ้มบั้มบ่บ่มีแตกครับก็นี่ก็คือว่าในการทำฟางครับเนาะในการทำฟางหลายๆท่านก็อาจเรายิ่ง <coughs> ขอโทษนะครับเด้อก็เอาหนาวครับหนาวแอร์ครับแอร์ครับอยู่ที่เท่าใดยี่สิบห้ายี่สิบหกก็ต้องเปิดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับถึงจะบ่หนาวก็หนาวครับเนาะเปิดแอร์ก็ฝากครับฝากในเรื่องของฟางก็เพราะว่าฟางก้อนหนึ่งค่าใช้จ่ายเราก็รู้รู้รู้อยู่ครับเนาะมีค่าเชือกค่าฟางค่าคนงานครับค่าน้ำมันค่าเครื่องก็อยู่เท่าใดแล้วเราก็คำนวณครับแล้วเอาออกไปสู่ลูกค้าครับก็ลูกค้าก็ซื้อราคานี้ก็อาจจะแพงอาจจะเป็นจั่งซี้เราก็เฮ็ดให้มันดีเด้อครับเด้อเฮ็ดให้มันดีครับนี่ก็คือว่าเป็นการบอกสอนของพ่อครับพ่อเพิ่นบอกว่าโต้งเอ้ยเฟืองทุกก้อนเอาไปให้ลูกค้าไปต้องเฮ็ดให้ดีให้งามครับเฮ็ดให้ดีให้งามก็ทำให้เรามียอดนะครับ นี่คือว่านะอันนี้ผมเป็นหยังผมเว้าผมเว้าปั๊บผมจะเม้มปากเนาะคือว่านี่ครับนี่ๆผมก็อายุสี่สิบกว่าครับเนาะสี่สิบกว่าสี่สิบสาม สี่สิบสี่ครับก็ แขวร่อนครับแขวร่อน <laughs> คันนี้มันก็เฮ็ดให้เรานี่ขาดมั่นใจครับขาดความมั่นใจแต่ว่าเราก็อีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ชินครับเพราะว่า ก็อันใดที่มานำเราคือว่า ก็ มันบ่สังขารเนาะสังขารเรามันบ่เที่ยงครับเดี๋ยวก็เป็นไปตามสังขารครับเป็นไปตามอายุกาลครับเราก็จะ พยายามปรับครับให้เดี๋ยวมันก็ชินครับชินไปเองอันนี้อันนี้เว้าในเรื่องของไอ้ของเรื่องร่างกาย อ่าแต่เรื่องรูปร่างหน้าตานี่ก็ว่ากันไปครับเนาะว่ากันไปครับว่ากันไปก็แล้วแต่ความชอบของเนาะบางคนก็อาจจะแต่สำหรับผมสำหรับผมแล้วเฮ็ดงานผมสิบ่สิบ่สิบ่แพงคิงนะครับผมสิบ่ค่อยได้ใส่หมวกครับ ก็เฮ็ดให้หน้าตามันดำก่ำครับคล้ำครับแต่ก็บ่แม่นว่าคล้ำหมองแบบว่าคิดหลายครับคือว่าคล้ำจากการทำงานครับก็ช่างมันครับก็อาจจะมีฝ้าแหน่มีหยังแหน่ก็ เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติคือว่าถ้าเราเราหน้าเราตาแล้วมันร้อนครับร้อน ยิ่งเราอยู่กับเฟืองแล้วก็มันก็ร้อนแหน่ครับเราก็ทีนี้รับบ่ไหวเราก็โอ๊ยหนหวยถอดออกครับถอดออกแต่ว่าเราก็ต้อง save เด้อครับเด้อ save แหน่ก็มีต้องมีการคลุมหน้าคลุมตาครับ เราก็เบิ่งว่าถ้าฝุ่นฝุ่นหลายปั๊บเราก็คลุมครับคลุมคลุมหน้าคลุมตาอ่าแล้วทีนี้ผมก็สิวนกลับมาเนาะผมสิสรุปนำเนาะสรุปว่าการทำฟางที่ดีครับก็พยายามครับเด้อครับก็อีกอย่างหนึ่งเบอร์โทรครับเบอร์โทรผมก็ โต้งฟางซิ่งครับศูนย์ เก้า สอง แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ดครับในการทำงานของเมสซี่ซิกูเลียนิวฮอลแลนด์หรือคูโบต้า ผมพอแนะนำได้ครับเด้อผมพอแนะนำได้แต่แต่ว่าเป็นอินเตอร์เป็นจอห์นเดียร์ผมบ่รู้ครับเด้อผมผมบ่รู้ก็ ในกลุ่มที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้ก็พอรู้ครับก็พอแนะนำได้ครับก็บอกสอนในเท่าที่เรารู้ครับเนาะเท่าที่เรารู้ผมก็บ่มีวิชาหยังดอกแต่ว่าอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาครับเด้อที่ผ่านมาครับเครื่องพัง พังครับ <laughs> เครื่องพังถึงค่อยรู้นะครับว่าเราตรงนี้ต้องแก้ไขแบบใดสิ่งใดที่เราควรระวังครับนี่นี่อันนี้คือว่า เราก็ต้องบอกกล่าวครับเราเป็นปั๊บตรงนี้พังแล้วเราก็ต้องบอกสอนครับบอกกล่าวในเรื่องของ พี่บอกน้องครับที่ต่อๆไปบ่อยากให้มันเสียเงินเสียทองครับเนาะเสียเวลาครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ขอ ก็ฝากฝากครับฝากฝากไว้แน่ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกซับครับทุกซับทุกการติดตามครับบางท่านอาจจะชอบบางท่านอาจจะบ่ชอบครับเนาะแล้วก็คือว่าก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลครับเนาะถ้าชอบก็กดไลค์ครับเด้อ <laughs> ชอบก็กดไลค์ครับ ฝากไว้แน่ครับฝากไว้สำหรับผมแล้วบ่มีหยังหรอกครับบ่มีหยังหรอกในเรื่องของเทคนิคในการ ในการแอปในการแสดงของเนี่ยผมถ่ายจากโทรศัพท์ครับเนาะ แต่ว่าถ่ายจากโทรศัพท์ก็บ่มีลูกเล่นหยังดอกลูกเล่นหยังก็บ่มีครับแต่ว่าในเรื่องของใจครับจิตใจเราคือว่าอยากจะซอยอยากซอยพี่ซอยน้องครับให้ได้เฮ็ดงานได้ดีครับเฮ็ดงานได้ดีครับทุกเครื่องก็ปรึกษาได้ครับเด้อครับบ่ว่าจะเป็นที่ใดในเขตใดเขตอีสานก็ปรึกษาได้ครับปรึกษาได้ก็ยินดีครับยินดีที่จะให้คำปรึกษาครับเอาละครับสุดท้ายนี้ก็ของขอ ของขอฝากไว้เลยครับโต้งฟางซิ่งแล้วก็ขอจบคลิปครับเนาะจบคลิปแค่นี้ครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเด้อสวัสดีครับ ครับ เอาแล้วเด้อครับเด้อครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ ก้อนฟางที่ ที่อัดนะครับ อัดอัดไฟนี้นะครับ ไฟนี้จะเป็นฟางนาปังนะครับ แต่ว่าครับเนาะแต่ว่าเพิ่นถืกฝนครับ ฝนก็คือยังฝนตกเมื่อคืนครับ เรามื้อนี้ยามเช้าผมมามากลับฟางครับนี่ก็สีอาจจะเปลี่ยนนะครับ สีอาจจะเปลี่ยน สีอาจจะเปลี่ยนครับมันก็ต้องมี แต่ก็ยังคงในความสวยงามอยู่ครับก็ยังมีสีเขียวมีสีนั้นอยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับเด้อลักษณะของก้อนฟางที่ดีครับก้อนฟางที่ดีครับเนาะก็อันนี้เมตรสิบเซนครับเมตรเมตรสิบเซน เมตรสิบเซนหัว หัวหัวหัวบ่สวยครับเด้อหัวตัวบ่สวย อันนี้ก็เป็นการขนย้ายครับเนาะเป็นการขนย้ายก้อนอาจจะเป็นอาจจะบ่เสียทรงครับจั่งใดมันก็ต้องเสียทรง แต่ว่าเรายังคงความแน่นนะครับเด้อนี่ความแน่นจั่งใดครับ เบิ่งจากสายตาครับเด้อนี่ครับนี่เสือกนี่ก้อนนี้อยู่ประมาณสี่สิบโลนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำหนักที่เกินครับเกินเพราะว่าสเปคเราก็อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบโลนะครับ อันนี้กรณีครับเนาะกรณีฟาง ฟางแห้งนะครับ แห้งไม่มีความชื้นครับ ความชื้นน้อยครับ แต่นี่มีอันนี้มีความชื้นนะครับ จะมีความชื้นอยู่ประมาณก็ตีเปอร์เซ็นต์ของฟางก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเนาะนี่นี่ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่านี่หนักครับหนักสี่สิบโลก่อนข้างล่างก็ที่อยู่ประมาณ โอ้ย ข้างล่างประมาณสามสิบเจ็ดโลครับ จากที่สีสั่งเบิ่งครับเนาะ ก็นี่ครับก็แนะนำครับครับมือใหม่ครับนี่ ก้อนแน่นครับเสือกตึงครับเด้อ นี่เสือกตึงครับนี่จกแถบบ่เขาได้ครับนี่นี่เฮาเฮาเฮาจกแถบบ่เขาลักษณะบางบางเจ้าครับเนาะ โจมครับโจมเสือกสองเส้นนี่โจมเข้าหากันได้ครับนี่คือว่าการ ต้องไปปรับแต่งครับปรับต้องไปปรับแต่งใหม่ครับนี่นี่ก็คือว่าเทคนิคการทำฟางที่ดีครับเนาะแต่เฮาจกสองเส้นนี่ครับนี่เข้าหากันได้คือว่าบ่ได้ครับเด้อนี่ว่าบ่ผ่านบ่ผ่าน ก็ เดี๋ยวผมสิบอกให้เนาะเดี๋ยวผมสิขึ้นไปทางบ้านเนาะแล้วก็สิมีการ พูดในในทางทฤษฎีให้ฟังครับเด้อว่าเทคนิคในการทำฟางเฮ็ดก้อนดีก้อนงามครับเฮ็ดจั่งใดครับ เอาละครับเดี๋ยวไปข้างข้างบนบ้านครับเด้อเดี๋ยวขึ้นไปทางเรือนครับก็ดีไปเว้าสู่ฟังครับ